Shiny จงมา Shiny Shiny โอ้โห สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม SmartMonkey นะฮะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเป็น Community Day สำหรับเอ่อ Weedle นะเจ้าหนอนของเรานะครับผมเออหนอนที่แปลงร่างเป็นผึ้งเนาะตัวนี้นะครับผมก็มีเวลาเล่นเหมือนเดิมนะครับคือเป็น Community at Home นะฮะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะก็จะเป็นการเปิด Incense ได้สามชั่วโมงต่อหนึ่งอันเนาะขออนุญาตกดก่อนเลยนะฮะนี่นะผมจะได้สามชั่วโมงนะฮะผมมีสอง ไอ ดี วันนี้นะฮะแต่อีก ไอ ดี บอลจะพอป่ะวันนี้ตอนนี้ก็เที่ยงนิดๆแล้วครับผมก็เลยมาเยอะแล้วครับสำหรับการเล่นนะฮะ ไม่ <laughs> เป็นไรเราเล่นแค่สามชั่วโมงพอนะเพราะมันมีเวลาถึงห้าโมงเย็นเนาะนะฮะมาดูกันว่ากี่ตัวผมจะได้ Shiny นะรอบนี้ไม่มีบัตรแล้วอะครับเหมือนการขายบัตรของโปเกมอนรอบที่แล้วน่าจะไม่ประสบความสำเร็จหรือคนด่าเยอะก็ไม่รู้ <laughs> นะขายบัตรสิบเก้าบาทกับอะไรที่ไม่ค่อยมีนะมันเลยดูแบบว่าทำให้คนแบบว่าไม่เติมหรือไม่ซื้อกันมั้งนะฮะแต่จริงๆไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรปะวะใครไม่เล่นก็ช่างเขาปะก็ตามนั้นอะใครที่เขาเติมก็เติมไปไม่เติมก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยบัตรทิ้งไว้ข้างในก็ได้ไม่ใช่เหรอเออไม่น่าจะมีประเด็นนะนะครับตัวที่สองแล้วมาไม่มาทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับผมอยากได้เหมือนเดิมก็แค่สามตัวนะสามชั่วโมงนะฮะพอดีผมพยายามจะเอาจอมือถือเนี่ยครับไปใช้ใน พี ซี อะครับใครพอมีเทคนิคคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะเอาที่มันไม่กระตุกด้วยนะ <laughs> พอดีว่าผมเนี่ยต่อ iPad ได้แล้ว iPad Pro ผมเชื่อมไปได้นะครับแต่ว่ามันกระตุกมากทุกคนจอมันเป็นแบบเป็นช็อตๆอ่ะเออซึ่งผมพยายามจะทำอยู่มันทำไม่ได้นะยังคงไม่ได้ต่อไปแล้วนะฮะสามตัวแล้วนะครับทั้ง ไอ ดี หลักและ ไอ ดี รองนะฮะมาดูกันว่ารอบนี้นะ ไอ ดี ไหนจะได้ก่อนนะฮะช่วงนี้มีคนบอกให้ผมพูดถึง Event ใหม่ที่มีมาใช่ปะจับตัวโน้นตัวนี้นะคือผมทำไม่ทันทุกคนนะผมไม่ได้ทำคลิปโปเกมอนอย่างเดียวไม่ได้ทำช่องเกมอย่างเดียวนะครับเรามีงานประจำด้วยครับมันถ่ายรายการไม่ทันจริงๆครับขออภัยนะทุกคนคือกว่าผมจะถ่ายจะตัดเสร็จอะมันเลย Event ไปแล้วเข้าใจปะถ้าผมจะเป็นอย่างนั้นจริงคือผมต้องเอ้ยมีการอัปเดตแบบผมต้องถ่ายแล้วผมต้องหาเวลาตัดแล้วโพสได้เลยใช่ไหมอันนี้พอดีแค่ถ่ายแค่ตัดแค่ทำคอนเทนต์ก็หมดเวลาแล้วครับผมเดี๋ยวจะพยายามหาทำอะไรที่มันง่ายในการที่อาจจะอัปเดตแล้วกันนะเดี๋ยวทำให้ทีนะครับสำหรับคนที่แนะนำมานะก็ขอบคุณนะสำหรับการแนะนำรายการมานะผมก็จะพยายามลองดูแล้วกันนะครับผมหนอนตัวนี้นะครับเป็นเจ้าผึ้งใช่ป่ะเออสเปียร์ใช่ป่ะมีร่างเมกาด้วยนะครับซึ่งกำลังจะเข้ามานะเขาเดากันว่าเดือนหน้านะเพราะว่าอาจจะมาพร้อม Event พิเศษเขาเรียกว่าอะไรนะ Safari Zone ใช่ป่ะทุกคนนะฮะจะได้ดู The Last of Us Part ทู นะฮะก่อนคลิปนี้นะครับเพราะคลิปนี้ต้องเสียเวลาตัดอีกหลายวันอยู่นะฮะก็นั่นแหละแล้วก็หลังจบ The Last of Us Part ทู นะฮะแน่นอนเราจะมาต่อกับ Pokemon นะครับในส่วนของ Expansion Pass หนึ่งนะครับผมก็จะมาดูกันนะฮะว่าเราจะได้เจออะไรบ้างนะฮะตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณหกนาทีนะครับยังไม่ได้ Shiny เลยครับผมจับไปแล้วเจ็ดตัวนะครับ ทั้งสอง ไอ ดี เลยนะผมยังไม่มีตัวไหนได้ shiny เลยนะครับโอเคมาพูดกันต่อนิดนึงนะครับสำหรับ Safari Zone ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะอยู่ตรงบนขวานี้นะฮะเดี๋ยวเราจบตัวนี้เราไปกดให้ดูนะตอนที่มันแบบยังว่างอยู่นะครับผมเมื่อก่อนเราจะต้องบินไปเล่นต่างประเทศครับแต่ว่าปีนี้ครับเขาเปิดแบบทั่วโลกเองเลยนะครับผมไม่ต้องบินไปแล้วก็ได้แค่ซื้อบัตรนะก็เข้าเล่นได้เลยนะผมโดยมีตัวที่แจกมาเป็น Victini ป่ะไอที่มันเป็นตัว V อ่ะ Victory อ่ะ <laughs> Victini หรืออะไรสักอย่างมันชื่ออะไรนะไอเจอวิกวิกสักอย่างเนี่ยฮะมันมันอารมณ์ประมาณว่าชนะเออ Victory เออ Victini สักอย่างอะไรประมาณนี้ฮะเป็นโปเกมอนมายานะครับที่จะปล่อยไว้ให้จับใน Event นะซึ่งผมเดาว่ามันจะมี quest ให้ช่วยกันเล่นนะสำหรับคนที่จ่ายตังค์และไม่จ่ายตังค์ช่วยกันเล่นนะก่อนที่ Event จะเริ่มนะถ้าสำเร็จ quest เนี่ยใน Event ก็จะได้เจอตัววิเศษอะไรสักอย่างที่เขาจะปล่อยมาให้นะฮะแต่ว่าคนที่จะได้จับอ่ะคือจะต้องซื้อบัตรซึ่งบัตรราคาค่อนข้างสูงครับผมราคาอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทนะเยอะมากนะทุกคน <laughs> แพงมากแพงจริงๆแต่แต่ฟังผมก่อนแต่ถ้าเราไปเล่นต่างประเทศอย่าลืมนะแค่ตั๋วเครื่องบินสมมติไปญี่ปุ่นไปกลับขั้นต่ำก็เกือบเกือบหมื่นถูกป่ะสมมติได้ตั๋วแบบจองแบบรีบอ่ะเออมันก็ประมาณสัก หมื่นหนึ่งอะตีกลมๆไปประมาณสักหมื่นหนึ่งนะไหนจะค่าโรงแรมอีกถูกป่ะเออค่าอาหารค่าที่พักค่าเดินทางอีกทุกคนมันโอเวอร์มากกว่าแน่นอนแต่ข้อดีคือคุณได้ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นไงเออแต่ว่า เพื่อไปเล่นโปเกมอนหนึ่งวันแน่นอนคุณต้องเสียไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเออแต่ว่าอันนี้ก็สี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหมฮะตั๋วสี่ร้อยเก้าสิบเก้าป่ะหรือว่าสี่ร้อยห้าสิบเก้าผมจำไม่ได้เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงนะทำไมวันนี้โปเกมอนมันจะช้าแปลกๆคือผมยังจับไม่ได้หยุดเลยทุกคนมันจะไปเปิดให้ดูตอนไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่ก็มาจังเลยสองเครื่องเล่นไม่ทันครับผม เล่นไม่ทันจริงๆนะสำหรับสองเครื่องนะฮะผ่านไปแล้วประมาณกี่นาทีเอ่ยสิบนาทีได้หรือยังยังไม่ได้สักตัวเลยฮะผ่านไปเกือบสิบนาทีแล้วฮะ จริงๆมันต้องประมาณยี่สิบตัวแล้วปะผมจับไม่ทันแล้วมันค่อนข้างดิ้นนะจริงๆหนอนมันไม่ใช่ starter มันควรจะไม่ดิ้นขนาดนี้ป่ะฮะเออไม่ค่อยติดเลยแปลกดีนะฮะไอดีเดียวผมกลัวจะไม่ได้สามตัวเพราะผมจะเล่นแค่สามชั่วโมงนะฮะมาดูกันนิดนึงนะฮะสำหรับ new ใช่ไหมฮะไปที่ new ข้างบนนะเลื่อนลงมาที่ตรงนี้นะครับผม Pokemon Festival นะฮะตรงนี้นะครับผม Pokemon Fest นะฮะสองพันยี่สิบนะฮะ นี่นะครับผมอ่าก็จะมีตั๋วขายใช่ป่ะใครที่ต้องการซื้อตั๋วก็มาที่ shop ใช่ป่ะนะฮะข้างล่างนี้จะมี Event สำหรับเอ่อ Join Pokemon Fest นะครับนะสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทครับซึ่งราคาค่อนข้างแพงนะครับ <laughs> เล่นได้สองวันนะฮะวันที่ยี่สิบห้ากับยี่สิบหกเดือนหน้าเนาะเดือน July นะฮะตอน สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มนะฮะ local time เวลานะบ้านเรานะครับผมเล่นแหละทุกคนก็ไม่น่าพลาดนะสำหรับ Event นี้นะครับผมก็เล่นโปเกมอนค่อนข้างจริงจังนะคงไม่พลาด Event แบบนี้นะฮะถึงแม้ว่าราคาจะค่อนข้างสูงก็ตามสูงกว่าบัตรชมพูเรจิกิการ์ดรอบที่แล้วเกือบเกือบสามร้อยเนาะแต่ว่าผมจะเล่นแค่ ไอ ดี เดียวละคงไม่เล่น ไอ ดี รองนะเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อนะเดี๋ยวทำมาเป็นคลิปเลยแล้วกันนะก่อนเล่นอะไรเงี้ยซื้อบัตรอะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวว่ากันนะเดือนหน้านะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกเสาร์อาทิตย์ปลายเดือนเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไปเล่น Event นี้ด้วยกันนะก็ถ่ายสองวันเลยนะครับก็อาจจะแยกกันมาเป็นวันละคลิปอะไรเงี้ยนะฮะแต่คงถ่ายเสาคงโพสเสาไม่ทันอ่ะเออบอกเลยนะไม่ทันจริงๆนะผมว่านะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายขนาดไหนด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ก็คงไปเล่นแถวๆนี้แหละครับคงคงไม่ได้เข้าไปในเมืองนะรู้สึกว่าตอนนี้เล่นแถวนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะฮะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับผมเพราะว่า Event รอบที่แล้วที่สนุกมากแบบเรจีการ์ดเพราะว่ามันได้ตีบอสแบบถี่มากอ่ะเออมันก็เลยแบบน่าเล่นอะไรอย่างงี้นะฮะจริงๆมอทอก็มีไอ้นี่เยอะนะเสาเยอะนะฮะ <laughs> อาจจะเล่นแค่ที่มอทอนะผมจะดูอีกทีนะครับนี่สิบนาทีแล้วจะยังไม่มาสักตัวเลยเหรอคือผมเดาว่าสามสิบวิเกิดตัวหนึ่งซึ่งก็เยอะอยู่นะผมเนี่ยสาม สาม สาม หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้าผมจับไปสิบหกตัวนะครับยังไม่มี shiny สักตัวเลยฮะอ้าวแล้วหายไปไหนแล้วเนี่ยงอนไม่เกิดแล้วเหรอ power up โปเกมอนสาม time แจกบอลดำเลยเหรอนะเดี๋ยวผมจะต้องรับของขวัญจากเพื่อนนะนิดนึงเพราะว่าผมไม่ค่อยมีบอลนะเดี๋ยวรอบอลใกล้หมดก่อนแล้วไปเอานะตอนนี้เหลือกี่บอลเนี่ยดูไม่ทันเลยผ่านไปแล้วสิบสองนาทีนะครับตอนนี้ทั้งสอง ไอ ดี ยังไม่ได้ shiny สักตัวเลยนะครับซึ่งค่อนข้างยากเนี่ย <laughs> ทำไมผมดวงกับ Event community ไม่ค่อยมีเลยฮะช่วงนี้หลายครั้งแล้วเนี่ยได้ยากมากๆเลยนะทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับแล้วตีบอลจังเลยเน็ตมันสู้บอลจังเลยครับปกติมันจะไม่สู้บอลขนาดนี้นะเออมันจะมีแต่ตับยากอะไรเงี้ยนี่แบบตีบอลตลอดเลยนะแปลกดีอะไรของมันครับเนี่ยรอตัวต่อไปกันครับ Shiny จงมา shiny shiny โอ้โห ได้อย่างสั่งตามแต่ใจจะใฝ่ฝ่าอุ้ยถ้าจะใช้เบอร์รี่ธรรมดาเบอร์รี่สีน้ำเงินเอ้ย สีน้ำเงินอะไรเบอร์รี่สีม่วงธรรมดามองบอลสีน้ำเงินอันนี้กลายเป็นเบอร์รี่สีน้ำเงินเลย <laughs> นะฮะโอเคเจ๋งมากครับนี่เรายอมใช้บอลอย่างดีเลยนะเพราะว่าผมอยากให้มันติดด้วยโอ้โหสามดาวว่ะค่อยว่ากันครับผมอ่าวันนี้โกโนะมาไงเนี่ยวันนี้โนโกะหลุดมาได้ไงวะเนี่ยนะฮะโอ้โหรอบนี้ไอดีหลักมาก่อนครับผมไอดีหลักมาก่อนเว้ย <laughs> เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปนะทุกคนรอบที่แล้วผมลืมถ่ายรูปเซ็งเลยอะอุตส่าห์บ่นไว้ว่าจะต้องถ่ายทุกรอบนะเดี๋ยวจะต้องถ่ายเลยเนาะอย่าลืมอีกไม่ใช่อะไรหรอกที่ผ่านไปแล้วสิบสี่นาทีนะครับตัวต่อไป shiny สองตัวติดเฮ้ยจริงเหรอโอ้สองตัวติด <laughs> เฮ้ยมาว่ะ <laughs> มาเออสองตัวติดอะแฮตทริกปะล่ะสามตัวติดเดี๋ยวไม่เชื่อผมเดี๋ยวหาว่าผมโม้พี่ตัดคลิปมาหรือเปล่าไปดู journey ผมเลยนี่นี่อวดแป๊บนะฮะ journey นะ เห็นปะนะครับสองตัวติดนะโอ้เป็นไงสามตัวติดสามตัวมันก็เวอร์ไป <laughs> เฮ้ยโอเคแล้วโอเคแล้วแปลว่าวันนี้ยังไงก็ได้สามตัวแน่นอนครับผมต้องการแค่สามตัวนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมอาจจะไปขอจับออฟไลน์แล้วนะคงไม่ได้จับให้ดูตลอดเวลาสามชั่วโมงนะผมกลายเป็นว่ารอบนี้ไอดีรองไม่มาเลยฮะ <laughs> เต็มแล้วทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเช็คหนึ่งดาวกับสองดาวทิ้งก่อนนะฮะศูนย์ดาวเดี๋ยวค่อยทิ้งนะครับเพราะว่าเผื่อมี ไอ วี ศูนย์นะครับผมตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ trade นะฮะถ้าแบบเจ้าตัวไคลิกกี้อะไรพวกเนี้ยอะไรเงี้ยมันควรที่จะใช้ trade มันก็เก็บไว้ก่อนก็ดีนะ นี้ไม่ trade ไม่เป็นไรนะตัวต่อไปใช้นี่ปั๊บ นึกว่าจะปากศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว เอ้าเกมมันช้ามากเลยทุกคนหรือว่าเน็ตผมช้าว่าเน็ตผมไม่ช้าดิผมต่อ Wi-Fi ที่บ้านเล่นนะฮะเออแปลกดีทำไมมันเป็นงี้ได้วะช้าโคตรๆเลย Shiny Shiny ไม่มา <laughs> อุตส่าห์เรียกเออต้องโวยวายบ่อยๆ Shiny จะมาเมื่อกี้บอกมาสองตัวมันยังมาเลยเดี๋ยวมันต้องมาอีกโอเคทิ้ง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 นะฮะทิ้งหมดเลยนะครับตัวต่อไป ปั๊บไม่ใช่ครับผมของขวัญเหรอฮะอืมเพราะเราส่งของขวัญไปให้เพื่อนมันเอาของขวัญมาส่งให้เราคืนนะช่วงนี้ buddy จะน่ารักมากจะไปหาของขวัญรอบๆมาให้นะผมชอบมากเลยอันนึงอ่ะคือระบบสติกเกอร์อ่ะมันน่ารักดีนะ <laughs> เออแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากความน่ารักเลยใช่ไหมส่งไปเนี่ยเราสามารถแนบสติกเกอร์ได้แล้วนะเอออย่างให้เนี่ยเราก็ส่งกลับไปให้เขานะฮะเออมันก็คือมีสติกเกอร์แล้วมีขายด้วยนะประเด็นเลยสติกเกอร์เนี่ยใครจะซื้อวะ <laughs> หรือมันจะมี quest ว่าให้ติดสติกเกอร์ส่งไปให้เพื่อนด้วยอะไรเงี้ยเฮ้ยเราต้องบอกว่า thank you นี่ thank you thank you นี่คนต่างประเทศนะเออเขาจะได้ส่งให้เราบ่อยๆนะสหรัฐนะฮะมาไม่มาครับผม Shiny Shiny ไม่มา <laughs> นี่ก็เรียกร้องโวยวายเยอะจัดเลยนะก็อีกสักตัวนะเดี๋ยวดูสักตัวนะผมเดี๋ยวขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งนะกล้องร้อนแล้ว <laughs> อัดนานจัดนะตอนนี้ยี่สิบสามนาทีต่อเนื่องแล้วปั๊บไม่มาครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับผมสักครู่นะ โอเคครับผมมาต่อกันนะฮะเกือบเกือบชั่วโมงนะที่ผมเล่นนะครับผมก็ได้ Shiny ไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะฮะเรามาดูกันต่อว่าตอนที่อัดตอนนี้จะมี Shiny เพิ่มอีกหรือเปล่านะฮะแล้วเดี๋ยวหลังจากจบช่วงนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจับแบบออฟไลน์จนครบสามชั่วโมงแล้วมาดูกันตอนท้ายชั่วโมงนะมา อีโวกันอีกทีนะครับผมตอนนี้มาจับไปด้วยกันก่อนนะครับ ไม่มาครับผมโอเคแหละผมคงเล่น ไอ ดี เดียวนะครับเพราะว่าครบสามตัวแล้วครับผมต้องการแค่นั้นนะทุกคนจริงๆเอามาเยอะอ่ะมันมันก็ดีแหละได้เยอะแต่ว่าจริงๆผมไม่กล้าทิ้ง Shiny นะฮะคือถ้าได้เยอะจริงๆก็คง trade ไว้ให้ภาคหลักเล่นอะไรเงี้ยนะ <laughs> แต่ผมไม่ได้เล่นภาคหลักจริงจังขนาดนั้นนะผมกำลังคิดว่าจะกลับมาเล่นจริงจังอยู่นะจะมาลองเล่นดูนะผมภาคหลักนะอย่าค่อยว่ากันนะฮะตัวดีๆที่จะใช้ อี โว ได้ใน Event นี้ไม่มีนะครับผมไม่มีเลยนะแล้วก็ตัวเก่าๆที่เคยจับมาก็เหมือนจะไม่มีดีนะฮะนะได้มาอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่ายังไม่ได้ดูเลยไม่ดีด้วยครับโอ้โหเซ็งไม่มีตัวดีเลยฮะ Shiny ไม่มาครับโอ้โหเธอเอ้ยนะมาดูกันอีกสักห้าตัวแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมมาพอดีเมื่อกี้ออกไปรับของมาด้วยครับได้กล่องของ The Last of Us มาแล้วนะครับผมเป็น Collector Edition เนาะนะยังไงก็เดี๋ยวจะโพสให้ดูนะน่าจะได้ดูหลังคลิปโปเกมอนรบกวนด้วยนะสำหรับโปเกมอนเทรนเนอร์ทั้งหลายนะเราบอกและย้ำหลายครั้งแล้วนะ <laughs> ว่าว่าช่องเราเป็นช่องเกมนะฮะเออนะมีการโพสเกมมีการไลฟ์เกมนะฮะมีคลิปอื่นๆอย่างอื่นแบบรีวิวของเล่นอะไรเงี้ยเออรีวิวของนู้นนั่นที่ผมจะรีวิวในรายการลิงเล่นของอ่ะเออมันมันเป็นสไตล์การพูดคุยกันมากคุยสบายๆมากกว่านะตามสไตล์ของผมแล้วกันนะฮะตอนนี้เกือบเกือบชั่วโมงนะเห็นป่ะเหลืออีกเจ็ดนาทีจะครบหนึ่งชั่วโมงนะก็เล่นมาค่อนข้างนานนะแต่ว่าถือว่าได้ Shiny ไวกว่า Community at Home หลายๆรอบที่ผ่านมานะเพราะว่านี่ได้ครบสามตัวตามโควต้าของเราแล้วนะฮะซึ่งอาจจะต้องเป็นสี่ตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะมี Mega Evolution ใช่ไหมฮะซึ่ง Mega Evolution เนี่ยเจ้า Weedle เนี่ยฮะเอ่อสเพียเนาะนะฮะมีร่าง Mega Evo ด้วยนะซึ่งในเกมหลักภาคหลักเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะรู้สึกนะเก่งเก่งเหมือนกันนะใช้ได้เลยล่ะนะอันนี้เรามา จับรอไว้นะผมว่าน่าจะต้องจับสักสี่ตัวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี Evo ด้วยเนาะนะฮะผมจะ Evo รอไว้ซึ่งยังเดาไม่ถูกเหมือนกันทฤษฎีนี้คือทฤษฎีแรกนะฮะใช้ buddy นะในการที่เราจะ Mega Evo แค่เอา buddy เนี่ยที่เป็นตัวที่ Mega Evo ได้เดินด้วยนะก็จะสามารถเวลาปล่อยไปต่อสู้เงี้ยเออหรือว่าไป battle อย่างเงี้ยหรือว่าไปตีบอสเงี้ยก็จะทำการ Mega Evo อัตโนมัติเลยนี่คือทฤษฎีที่หนึ่งนะฮะส่วนทฤษฎีที่สองเนี่ยคือแบบ Evo ไปเลยนะเป็น Mega Evo ถาวรเลยนะฮะเปิดรูปเด็กใหม่ว่าตัวธรรมดาหนึ่ง สอง สาม Mega Evo เป็นไง Mega Evo Shiny เป็นไงนะอันนี้คือ way ที่สองนะฮะผมมาคิดออกแค่สองทางตอนนี้ซึ่งถามว่าผมผมเองชอบแบบไหนผมชอบ way ที่สองนะคือแบบเปิดเด็กไปเลยนะเป็นตัว Mega Evo ก็เป็นตัวใหม่ไปเลยนะฮะไม่ต้องมาแบบว่า fix โดยการต้องเอาเป็น buddy อะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ Mega Evo จะเหมือนไม่ได้ใช้เข้าใจไหมทุกคนมันไม่ได้ใช้ตัวนะแต่ว่าจริงๆในโปเกมอนภาคหลักมันก็ใช้ได้ทีละตัวถูกไหมฮะในการ battle หนึ่งครั้งใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดคือมีโอกาส Mega Evo ได้คนละหนึ่งครั้งเหมือนกันนะฮะที่เป็นกิกันต้าแม็กนะฮะมีโอกาสทำร่างใหญ่อะได้แค่คนละหนึ่งครั้งนะคือใครจะเลือกทำตอนไหนจะใช้เลยใช้ที่หลังแก้สถานการณ์อะไรยังไงนะก็แล้วแต่ manage เองนะซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะไป way หนึ่งทุกคนถูกป่ะเพราะว่าให้เราเลือกมอนของเราตัวหนึ่งใช่ปะเอามาเดินกับเราเงี้ยแล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถ Mega Evo ได้ทันทีเมื่อออกมาเลยนะเมื่อปล่อยตัวนี้ออกมาตัวนี้จะเป็น Mega Evo ทันทีอย่างเงี้ยฮะ มันก็เป็นไปได้ครับซึ่งผมก็ก็ว่าน่าจะเป็น way หนึ่ง <laughs> น่าจะเป็น way หนึ่งแต่ถ้าถามผมผมอยากได้ way สอง <laughs> เอาจริงผมอยากได้ way สองมากกว่านะเพราะว่าผมอยากให้เป็นตัวใหม่ไปเลยมันจะได้ใช้ตัว Mega Evo ได้หลายๆตัวในการต่อสู้บอสอย่างพวกฟูจิกิบานะใช่ไหมเอ่อคาแม็กลิซาดอนตอนนี้คือมันไม่เก่งมันเป็น gen หนึ่งมันมาแบบแรกๆเลย stat มันต่ำอะไรมันต่ำมันไม่เก่งอ่ะแต่ถ้ามีการ Mega Evo ถาวรเงี้ยมันจะเก่งมากถูกป่ะเพราะมันจะเป็นร่างสี่ถูกป่ะฮะปกติมีสามร่างถูกป่ะร่างหนึ่งกับสองกับสามนี่มันเหมือนเป็นร่างสี่อ่ะเออมันจะต้องเก่งขึ้นผมเดาว่างั้นนะ stat มันต้องสูงขึ้นเยอะ ซี พี มันต้องสูงขึ้นเยอะนะแต่ผมไม่แน่ใจเป็นไงเหมือนกันอยากให้เป็นแบบสองแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบหนึ่ง <laughs> คู่กับ buddy อะไรเงี้ยคือแบบในการ battle หนึ่งครั้งจะได้ตัวเดียวอะไรเงี้ยเออน่าจะเป็นอันนั้นมากกว่าแต่เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะแต่จริงๆเราเราเป็นนักสะสมโปเกมอนนะเข้าใจใช่ป่ะเออคือมาเล่นโปเกมอนโกเพื่อสะสมโปเกมอนน่ะเราไม่ได้แบบปั้นไป battle ใครคือจะสังเกตแล้วผมไม่ค่อยได้แบบ battle กับคนอื่นเลยนะคือเราไม่ค่อยชอบอ่ะเออเรื่องของเน็ตด้วยอะไรด้วยนะครับเรื่องของโอ้โหมาโชว์เลยฮะ Shiny นะเรื่องของเน็ตด้วยนะเรื่องของ bug ด้วยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคือบางทีถ้าเราเขาเรียกว่าอะไรนะชนะทางอ่ะตัวเดียวก็เหมาสามได้เคยใช่ไหมผมว่าทุกคนต้องเคยครับเราปล่อยมาตัวเดียวเหมาสามตัวเขารวดเลยนะแต่ถ้าแพ้ทางก็คือเขาตัวเดียวเหมือนกัน สามตัวเรารวดเหมือนกันนะฮะก็มีทั้งสองอย่างอ่ะเออได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจับแบบออฟไลน์ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันท้ายชั่วโมงแล้วกันนะฮะก็คุยกันยาวแล้วนะฮะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะสำหรับ community ของ Weedle นะมา อีโวกันด้วยนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งใช่ดิไม่มา <laughs> ครับสักครู่นะครับรับฟังรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันนะฮะ ก็อย่าลืมนะว่าเรามีสติกเกอร์ไลน์นะครับเข้าไปในไลน์นะจากนั้นก็ไปที่ร้านค้าสติกเกอร์นะครับค้นหานะฮะข้างบนเลยนะครับว่า SmartMonkey นะครับผมต่อกันเลยนะฮะไม่ต้องเว้นวรรคนะครับหา Creator นะครับก็จะเจอ SmartMonkey วี หนึ่ง นะครับก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับคุ้มค่ามากๆอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะ โอเคครับผมตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีของผมนะตามจอนะแต่กลายเป็นว่าผมเปิดมาปุ๊บผมได้ shiny อีกตัว <laughs> เพิ่งกดอัดแต่ว่าไม่ทันนะ shiny มาก่อนนะฮะ <laughs> shiny เยอะมากทุกคนรอบนี้คือแบบเยอะกว่าทุกครั้งที่เล่นมาเลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมขออนุญาต อีโวไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะยังขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะเพราะว่าคลิปยาวเกินแล้วเดี๋ยวจะตัดนานตัดช้านะครับผมมาดูกันว่าผมได้ shiny กี่ตัวให้ทายให้ทายผมจับเพิ่มก่อนให้ทายนะทายมาเลยนะตอนนี้กด pause นะฮะแล้วคอมเมนต์ข้างล่างไว้เลยครับผมว่าผมได้ shiny กี่ตัว <laughs> ใครโกงนะใครโกงนะเออช่างมันเถอะ <laughs> นะฮะโอเคพร้อมยังสามสองหนึ่งคอมเมนต์ยังคอมเมนต์ยังคอมเมนต์ยังคอมเมนต์แล้วเนาะนะครับผมโอเคนะครับผมมาเรามาดูกันนะว่าผมได้ shiny กี่ตัวจับตัวนี้เสร็จก่อนทำไมมันนานทำไมวะ <laughs> โอ้โหมาอีกแล้วอะมาอีกแล้วขออนุญาตไม่จับแล้วกันนะฮะโอ้ยเยอะโอ้โหแล้ว weather boost อะไรนาทีดีวะเนี่ย weather มา boost ตอนนี้ครับเมื่อกี้มันไม่ boost นะอะไรของมันวะโอ้ยแล้ว weather boost ซี พี มันจะสูงครับผมเออผมไม่แน่ใจว่าตัวดีๆจะออกเยอะหรือเปล่าแต่ ซี พี มันสูงขึ้นนะฮะเกิดอีกแล้วครับโอ้โหจะต้องจับทุกวินาทีเลยได้ไงเนี่ยมาขออนุญาตมาดูกันว่าเราได้ shiny กี่ตัวนะครับผม ใช่ นี่นะฮะผมไม่ได้นับเหมือนกันมันเยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัว <laughs> ไอ ดี เดียวเพราะ ไอ ดี อื่นไม่ได้เล่นรอบนี้ได้เยอะมากครับผมเก้าตัว ไอ ดี เดียวเออนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราเลือกโว shiny ก่อนนะเป็นตัวแรกที่ผมได้เลยนะดีที่สุดแล้วครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูเลยทีเดียวเลยนะฮะไล่ไปเลยนะครับผมปั๊บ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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอเคไม่ดีนะโอเคเราจะอีโวตัวนี้ครับผมตัวแรกสุดที่เราได้นะฮะ shiny ตัวแรกคือตัวนี้ครับสามดาวนะผมอีโวเลยนะครับ มานะฮะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราอีโวเสร็จเราก็จะจบคลิปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าช่องเราเป็นช่องเกมนะมีการโพสต์เกมไลฟ์เกมอื่นๆเนาะนะนอกจากโปเกมอนโกนะครับผมสีสวยดีว่ะเขียวเข้มปิดเลยนะมาลุยร่างสองไปเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็เรามี supporter แล้วนะทุกคนอย่าลืมนะว่าช่องเราสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่องได้แล้วนะครับผมใครที่พอมีกำลังนะอยากจะสนับสนุนผมนะให้ผมทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆนะก็กดด้านล่างนะมีปุ่มสมัครนะเป็นรายเดือนนะทุกคนเขียวปิดเลยโคตรไม่เข้ากัน <laughs> โอเคก็ดีอยู่นะลืมนะฝาก supporter ไปด้วยนะครับผมใครที่มีกำลังนะอย่าลืมนะผมฝากไปด้วยนะนะเมื่อกี้ได้ท่าอะไรเอ่ยท่าคือท่าดินนะครับดิวรันนะครับผมเป็นท่าดินนะครับผมเป็นท่าดินเป็นท่าไวด้วยหรือเปล่านะดู trainer battle สิเป็นท่าค่อนข้างไวสองหลอดนะครับผมโอเคมาเรามาอีโวอีกตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้โวไปเถอะนะให้มันมีร่างสองอีกร่างหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณคนที่รับชมฟังนะครับผมไปก่อนนะดูให้สนุกนะครับสำหรับโปเกมอนนะและอย่าลืมฝาก The Last of Us ไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์ The Last of Us ช่วงนี้นะ part สองส่วนโปเกมอน Sword and Shield นะที่เป็น Expansion Pass นะครับต่อจากนี้เดี๋ยวได้เจอกันนะครับผมต่อจาก The Last of Us จบเดี๋ยวต่อด้วยโปเกมอนเลยนะครับผมโอเคนี้ไปก่อนนะครับเจอกันครับผมสวัสดีอีกตัวเดี๋ยวค่อยโวเองยังหาตัวดีๆไม่ได้เลยน่าจะจับต่อทุกคนเพราะ Weather Boost นะคิดว่านะฮะ <laughs> ก็เลยยังไม่โวอีกตัวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเนาะนะมันไม่มีตัวดีเลยไอตัวเนี้ยสามดาวไม่มีเลยรู้สึกมีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าใช้ไม่ได้ทุกคนนะฮะนี่สามดาวด้วยเหรอวะเนี่ยทำไมไม่เห็นว่ามีดีวะก็ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะนี่ตัวนี้พอ